สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมดร.อิดนะครับ ขณะนี้ผมอยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญอีกแห่งหนึ่งของเมืองกุสินารายณ์ ที่นี่คืออ่างเลิงซิว เป็นบึงน้ำขนาดใหญ่อยู่ใจกลางเมืองบัวขาวนะครับ ที่ผมมาณที่นี้ ผมมีแนวความคิดในการนำเสนอเรื่องเกี่ยวกับการ Tourism Development พัฒนาการท่องเที่ยวในเขตเมืองกุสินารายณ์ ว่า สิ่งสำคัญที่เราจะต้องทำให้ได้ก็คือหลังจากนักท่องเที่ยวเขาดึงเข้ามาท่องเที่ยวในเขตเราแล้วอาจจะไปเที่ยวป่าเที่ยวเขาเที่ยวบุญประเพณีวัฒนธรรมต่างๆในรอบนอกทั้งอำเภอเขาวงอำเภอนาคูอำเภอห้วยผึ้ง และก็รอบๆของตัวอำเภอกุฉินารายณ์แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้ในการดึงดูดนักท่องเที่ยวคือจะต้องมีศูนย์กลางของการสันทนาการการพักผ่อนนะครับหรือที่เรียกว่า Entertainment Complex นะครับ เพราะว่า ถ้านักท่องเที่ยวเขาจะมาเนี่ยแน่นอนว่าเขาดูป่าดูเขาดูในเหนื่อยแล้วตอนกลางคืนเขาต้องการร้านอาหารดีๆมาทานเขาต้องการผับดีๆที่เล่นดนตรีแต่เฉพาะทางหลากหลายรูปแบบนะครับเขาต้องการมีมัสซาจมีสปามีที่พักโรงแรม เอาถึงขั้น4ดาว5ดาวให้เกิดขึ้น แนวความคิดของผมคือผมคิดว่าอ่างเลิงซิวแห่งนี้เป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพเพราะโดยสภาพแวดล้อมก็มีความสวยงามแล้วก็การเดินทางก็สะดวกเมืองกุสินารายณ์อยู่ตรงกลางเลย ถ้าเราได้รับการสนับสนุนที่เหมาะสมนะครับสนับสนุนภาคการเงินสนับสนุนในการประชาสัมพันธ์ แล้วทำให้อ่างเลิงซิวแห่งนี้กลายเป็น Entertainment Complex ของเมืองกุสินารายณ์ ดึงนักท่องเที่ยวมาเขาไปเที่ยวรอบนอกกลางวันก็ไปเที่ยวป่าเที่ยวเขาเที่ยววัดแต่ตอนกลางคืน เขาต้องการโรงแรมดีๆที่พักดีๆ อาหารดีๆดนตรีดีๆมี entertain ให้เขาเขากลับมาพักที่ตัวเมืองบัวขาว ซึ่งรอบอ่างเลิงซิวเราต้องสนับสนุนให้มีสิ่งเหล่านี้ขึ้นมารองรับนักท่องเที่ยวซึ่งจะเป็นศักยภาพในการดึงให้คนอยากมา วันนี้เป็นโอกาสอันดีครับผมได้อยู่กับผู้ประกอบการในเขตเมืองบัวขาวคือคุณนิธิหนันทุม คุณนิธิหนันทุมเป็นผู้บริหารระดับสูงของโรงงานในเขตนี้นะครับซึ่งทำงานท่านเป็นวิศวกรอยู่แล้ว นอกจากนั้นท่านเองก็ยังมีธุรกิจส่วนตัวในรอบอ่างเลิงซิวท่านมี รีสอร์ทนะครับมีร้านค้านะครับซึ่งคิดว่าคุณนิธิจะเข้าใจสถานการณ์แล้วก็มองเห็นโอกาสที่จะเกิดขึ้นก็เลยอยากจะขอความคิดเห็นคุณนิธิช่วยประเมินให้หน่อยว่าอ่างเลิงซิวแห่งนี้เมืองบัวขาวของเราเนี่ย มีศักยภาพยังไงแล้วก็ขาดเหลืออะไรที่ต้องการความช่วยเหลือต้องการปรับปรุงยังไงครับ
สวัสดีครับ ผม นิธินันทุมนะครับ ก็ ผมคิดว่าในเมืองกุชินารายณ์เนี่ย เป็นแหล่งศูนย์คมนาคม เป็นแยกคมนาคมตรงกลาง ที่มีคนผ่านเยอะ นักท่องเที่ยวผ่านเยอะ มันเป็นโอกาสอันดีที่เราจะ ทำ โปรเจกต์ Entertainment Complex ตรงเนี้ย ขึ้นมา เพราะว่าในส่วนที่ผมทำไอ้ธุรกิจรีสอร์ทและที่พักเนี่ย มันก็มีโอกาสที่ทำยกระดับขึ้นตรงนี้ นะครับ มันจะเป็นความแหล่งความเจริญของเมืองกุฉินารายณ์ แล้วก็ถ้ายกระดับใน complex ก็ผมคิดว่าทำได้ เพราะว่าในแต่ละปีเนี่ย ของเมืองกุฉินารายณ์ก็จะมี วัฒนธรรมภูไทย หนึ่งบุญบั้งไฟกุดว่าระดับชาติ สองงานลอยกระทงของเมืองกุฉินารายณ์เป็นระดับจังหวัดเป็นระดับอำเภอที่ยิ่งใหญ่มาก คนนับพันนับหมื่นจะมารวมกันที่นี่ ถ้า ท่านดรอิสระอินยา ยกระดับให้เมืองกุฉินารายณ์มี Entertainment Complex ในเมืองกุฉินารายณ์ผมคิดว่าความเจริญตรงนี้ ผมว่าทำได้และมหาศาลตรงนี้ครับ ผมก็เลยอยากฝากให้ช่วยสนับสนุนตรงนี้ด้วยนะครับ ครับผมครับ ครับผมครับ
นี่ครับทุกท่านครับ ตัวเมืองบัวขาวเนี่ยอย่างที่คุณนิธิเรียนแล้วว่ามีศักยภาพ ด้วยความเป็นที่ตั้งที่ได้เปรียบเป็นศูนย์กลางนะครับแล้วรอบเมืองบัวขาวก็มีแหล่งท่องเที่ยวของอำเภออื่นๆที่ล้อมไว้นะครับแล้วเรามีศักยภาพทางด้านอุตสาหกรรมด้วย
ครับผมครับ
เรามีศักยภาพทางด้านเกษตรด้วยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าเราทำให้อ่างเลิงซิวแห่งนี้กลายเป็นเหมือนไข่แดง
ครับผมครับ ครับผม ครับ
เป็นแหล่งของการพักผ่อนหย่อนใจอย่างน้อยสุดพี่น้องเราในเขตตัวเมืองในเขตรอบนอกเราก็มาเที่ยวพักผ่อนกันเองได้
ครับผม
หรือสองนักท่องเที่ยวทางไกลเข้ามา
ครับผม
มีแหล่ง entertain ที่รองรับเขาได้
ครับผม
แน่นอนเขาจะใช้เวลาอยู่ที่นี่นานขึ้นเขาก็ใช้เงินมากขึ้น
ครับ ครับผม
จับจ่ายใช้สอยนี่คือพลังทางเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นกับเขตเรานะครับนี่คือแนวความคิดในการนำเสนอเกี่ยวกับการพัฒนาอ่างเลิงซิวครับ
ครับผม ครับ
วันนี้ผมกับคุณนิธิก็ต้องขอลาไปก่อนขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ